บทนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของบทบาทระบบสารสนเทศกับโซ่คุณค่า แบบจำลองโซ่คุณค่าที่กล่าวมาข้างต้น โดยเฉพาะกิจกรรมหลักที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับภาคธุรกิจต่างๆ ซึ่งเป็นแบบจำลองกิจกรรมหลักของโซ่คุณค่าที่มาใช้กับธุรกิจผลิตสินค้า ด้วยการนำระบบสารสนเทศเข้ามามีบทบาทในกิจกรรมต่างๆ อันประกอบไปด้วยการจัดการต้นทาง การจัดการภายใน และการจัดการปลายทาง ซึ่งเป้าหมายของกิจกรรมทั้ง 3 ก็คือ จะต้องเชื่อมโยงสัมพันธ์กันอย่างมีระบบ เพื่อนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ราคาถูก มีการบริการหลังการขาย ด้วยการส่งมอบคุณค่าในสินค้าหรือบริการเหล่านี้ ผ่านกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โซ่คุณค่านี้ เพื่อเพิ่มคุณค่าให้แก่ลูกค้าในที่สุด 1. การจัดการต้นทาง ก็คือเกี่ยวข้องกับการจัดหาวัตถุดิบ โลจิสติกส์ขาเข้า และการจัดการคลังสินค้า กล่าวคือเป็นกระบวนการจัดการต้นกำเนิดของวัตถุดิบนั่นเอง ด้วยการนำระบบติดตามการขนส่งวัตถุดิบ และระบบควบคุมวัตถุดิบคงคลังมาใช้ 2. การจัดการภายใน เป็นการจัดการกับกิจกรรมทางธุรกิจขององค์กรในแต่ละแผนก ซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบการผลิต ด้วยการนำระบบสารสนเทศมาใช้ เพื่อควบคุมกระบวนการทำงานให้เป็นไปในรูปแบบอัตโนมัติ และเสริมสร้างประสิทธิภาพ และสุดท้าย 3. การจัดการปลายทาง เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บผลิตภัณฑ์พร้อมจำหน่าย การตรวจตราและติดตามผลิตภัณฑ์ หีบห่อ หรือสินค้าต่างๆ แบบอัตโนมัติ โลจิสติกส์ขาออก การตลาดและการขาย รวมถึงการบริการหลังการขาย กล่าวคือ เป็นกระบวนการจัดการที่เกี่ยวข้องกับการนำผลิตภัณฑ์ไปสู่ผู้บริโภคคนสุดท้ายนั่นเอง ซึ่งระบบสารสนเทศที่นำมาใช้คือ ระบบค้นคืนและจัดเก็บสินค้าแบบอัตโนมัติ ระบบวางแผนเพื่อการกระจายสินค้า การวางแผนเพื่อส่งเสริมการขาย และระบบควบคุมติดตามงานบริการลูกค้าเป็นต้น ก็บทนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ